จากที่ไปตลาดคลองหลอดมาก็ได้ชุดมาเยอะเหมือนกัน ในราคาที่พอใจมาก ถูกมากเลย 600 กว่าบาทเอง แล้วก็ชุดที่ได้มานี่ก็ชอบนะ แต่ว่าดูท่าทางมันเหมือนจะใหญ่ ก็เลยคิดว่าเอามาแค่เย็บเข้ารูป แล้วก็น่าจะหาพวกรองเท้าหรือว่าอ c เซสซอรี่ที่มันสามารถเพิ่มเติมให้มันดูสวยขึ้นดีกว่า ชุดนั้นตอนแรกเพลงกะว่าจะเอามาใส่ match กัน แต่ว่าด้วยความที่กระโปรงมันลายเยอะแล้วก็เป็นสีแบบสีชมพูเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เสื้อมันก็เป็นสีชมพู แล้วก็มีดอกเยอะเหมือนกันทั้งตัวเลย นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เราเคยมีกระโปรงที่เป็นสีเรียบๆอยู่ ก็เลยวิ่งขึ้นไปหาในตู้เสื้อผ้า
อืม ได้อยู่นะ
พอคุยไปคุยมาเนี่ยเราก็เจอบังเอิญเจอเสื้ออีกตัวหนึ่งที่เป็นสีเรียบๆเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเอากระโปรงสีเรียบๆมาใส่กับเสื้อสีชมพูลายดอก แล้วก็เอาเสื้อสีเรียบๆเนี่ยมาใส่กับกระโปรงลายดอกที่มันแบบดอกเยอะๆน่าจะแมทกันมากกว่า แล้วพอเอามาลองใส่มันก็ work จริงๆค่ะ แต่ว่าเสื้อมันเป็นเสื้อแขนยาวแล้วกระโปรงมันก็ยาวอยู่แล้ว
ตัวนี้ถ้าใส่เมืองไทยน่าจะร้อนนะเนี่ย
ระบายความร้อนโดยการตัดแขนเสื้อออก ให้มันเป็นผ่าตรงแขนเสื้อทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของกระโปรง แต่ลองใส่แล้วมันหลวมมากเลยอะก็เลยต้องเอามาเอาเอวเข้าเลื่อนตะขอนิดนึง คิดว่าน่าจะ work นะ
เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัว
ส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยเพลงได้กระโปรงที่เป็นทรง A มาสีชมพูบานเย็น ก็เอามา match กับเสื้อที่เป็นสีชมพูลายดอก มันก็โอเคค่ะเพลงชอบนะ หลังจากที่ทำ2ชุดแรกเสร็จแล้ว ก็กำหนดไว้ว่าจะทำอีก2ชุดที่เหลือให้เสร็จ แต่ยังไม่ถึงวันที่กำหนดเลย เพลงโดน cancel นัด
ได้ อ๋อ เออ เป็นวันอื่นก็ได้
โหยวันนั้นหงุดหงิดมากออกจากบ้านไปแล้วด้วย แต่งตัวออกไปแดดก็ร้อน แต่ก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เรายังเหลืออีก2ชุดที่ยังไม่ได้ทำ วันนั้นว่างอยู่ก็เลยทำให้เสร็จเลย สำหรับชุดแสกที่เป็นสีม่วงขาว เพลงชอบดีไซน์มันนะ ทั้งสีทั้งโทน แล้วก็มันเก๋ตรงปกเสื้อที่มันเป็นสีขาวแล้วก็แบออกมาค่ะ เพลงก็เลยคิดว่าจะแค่หารองเท้าแล้วก็อาจจะมีหมวกมาใส่แว่นตาผ้าพันคออะไรก็ว่าไป ก็เลยจัดแจงวัดตัวแล้วก็ให้มันเข้ารูป หลังจากที่เก็บทรงเข้ารูปแล้วก็เอามาลองใส่แล้วก็ลองยืนหน้ากระจกดู จริงๆแล้วคืออย่างที่เพลงบอกว่าเพลงชอบตรงที่ปกมัน เพลงก็ว่าถ้าสมมุติว่าเก็บตรงแขนให้มันเล็กลงปกน่าจะเด่นขึ้น แล้วหลังจากที่ เอาแขนเว้าขึ้นดูเป็นแบบเหมือนนางแบบคือมีไหล่กว้างมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็โอเคอะเพลงชอบ คือตอนแรกที่ ได้ชุดกระโปรงสีแดงตัวนี้มา เพลงก็มาสเก็ตหลายแบบเลย ตอนแรกกะไว้ว่าจะเอาดอกไม้ใหญ่ๆมาติดตรงหน้าอกข้างซ้าย แล้วก็อาจจะมีลูกปัดหรือว่าเป็นเลื่อม แต่พอมาสเก็ตดูแล้ว เพลงว่าเพลงก็ยังไม่ชอบอ่ะ มันดูเยอะไป ก็เลยคิดว่าเอาแบบเดิมๆดีกว่า เอาแค่เข้าทรงก็พอ ก็หลังจากที่เอามาเข้ารูปเรียบร้อยแล้ว แล้วเพลงก็เอามาลองใส่ เพลงก็รู้ว่านี่แหละที่เพลงอยากได้ ดีแล้วที่เพลงไม่ได้เอาอะไรมาติดตรงหน้าอก แบบนี้แหละที่เพลงต้องการ สำหรับ4ชุดในเดือนนี้ เพลงชอบนะ โอเคเลยอะเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจไว้ว่า4ชุดนี้เพลงจะให้มันออกมาเป็นสไตล์ที่ชิลๆ ใส่ออกไปทานข้าวนอกบ้านได้โดยที่ไม่อายใคร และที่สำคัญราคาถูกมาก สำหรับสิ่งต่อไปที่เพลงจะทำในโปรเจกต์นี้ก็คือ การถ่ายแบบ และเพลงก็นัดสตูดิโอกับช่างภาพไว้แล้ว และชุดที่เพลงจะใช้ก็คือ4ชุดนี่แหละที่เพลงทำขึ้นมากับมือ เพลงตื่นเต้นนะ แต่เพลงก็คิดว่ามันน่าจะออกมาได้ดีเหมือนที่เพลงคิดไว้